ปรับจ็อบหน่อยสิ ไม่รู้จะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ต่างเข้าหรือไม่ ไอ้เครื่องนี้ทุกทีมันจะห่วยนะ มันจะห่วยแถมแม่เหล็กมันอ่านไม่ออก ประจำ ต้องเอาไปเช็คข้างในตลอดเลย เอาบัตรคิวแล้วเข้าไปเช็คข้างในดีกว่าครับ ปรับสมมติหน่อย เครื่องมันมีปัญหาตลอด อึ๊บ ทิ้งระยะห่างด้วยฮะ <laughs> มีทิ้งระยะห่างด้วยนะครับ ข้างในก็ต้องโล่งๆไว้นะครับ แล้วก็ลูกค้าก็รอข้างนอกนะ รอข้างนอก ครับก็ครับ เซ็น ครับครับเซ็นตรงไหนก็ได้เนาะ ครับ อย่าลืมนะฮะ ปากกาครับ วันหลังต้องพกมาเองด้วยนะฮะ ถ้ากลัวอะไรขนาดนั้น ที่แน่โอ้โห ดี ไอ วาย ฮะ ดี ไอ วาย ครับ จากคลิปช่วงต้นนะครับ จะเห็นว่าผมได้เข้าไปแก้ ไปที่ธนาคารนะครับ แล้วก็ไปแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือไปเช็ค statement ด้วย แล้วมันก็ปรับไม่ได้นั่นแหละนะครับ ก็รู้อยู่แล้วนะ เครื่องข้างนอกมันห่วยนะครับ เออเอาตรงๆกันเลยนะ <laughs> ต้องเข้าไปเช็คในธนาคาร เดี๋ยววิธีแก้ของผมก็เดี๋ยวสักวันหนึ่ง เดี๋ยวขอให้มันสงบเรียบร้อยก่อน ผมจะเปิดบัญชีสาขาบิ๊กซีแทนนะครับ แล้วก็ระงบระงับนะ ระงับบัญชีเก่าไปซะเลยนะฮะ แล้วก็ ผมต่อคิว เข้าไป เอ่อให้เจ้าหน้าที่นะครับ เดินเดิน state เรียกว่าไงนะ ปรับสมุดให้หน่อย เสร็จแล้วก็แจ้งด้วยว่านะครับ ไม่รู้มันเป็นอะไร ซึ่งเข้าใจว่าผมเคยผูกพร้อมเพย์ เลขบัตรประชาชนนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนี่แหละ กับ ธนาคาร ตัวนี้แล้วกับพร้อมเพย์บัญชีนี้แล้ว แต่ว่าไม่แน่มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะ ผมก็จำไม่ได้ว่ามันไปอยู่บัญชีไหนก็เลยให้เช็คให้หน่อย แล้วทำให้หน่อยนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็เช็คให้นะ เช็คให้เลย คือรู้แล้วว่าเราจะทำแหละ แล้วก็เพราะเหตุการณ์อะไรรู้อยู่แล้วนะ เป็นเรื่องของเงินเงินทองทองนี่แหละ เขาก็บอกว่า อ๋อ ไม่มีค่ะ ผูกกับเบอร์โทรค่ะ อ่ะ ซะงั้น มันไปเป็นตอนไหนหรือเราจำผิดนะครับ ซึ่งมันคือความผิดพลาดของผมเองที่ อ่า เมสเสจนะ นี่ไง ขยายให้ดู นะครับ หรือข้อความตัวเนี้ยเช็คสถานะแล้วเนี่ย ก็เตือนมานะครับว่าวันที่สิบสี่นะครับกำลังดำเนินการนะครับแต่ว่าผมเองนี่ใจเย็นนะครับแล้วก็จะได้เป็นตัวอย่างด้วยเนาะว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ด้วยตัวเองก็มั่นใจด้วยนะว่าเราได้ทำเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยได้ทำพร้อมเพย์ผูกแล้วล่ะกับเลขบัตรประชาชนเพราะสอนคนอื่นได้ไงนะฮะแต่ตัวเองไม่ตรวจไง <laughs> เวลาพูดเวลาสอนคนอื่นน่ะแหมสอนได้สอนดีนะ เออแต่กับตัวเองปุ๊บนี่เป็นไงอีเหนาเป็นเองนะครับสอน สอนยากสอนเย็นใช่ไหมเออ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละนะฮะไม่หรอกปกติคือ ผมก็คือไม่ได้เดือดร้อนนะครับผมเดือดร้อนเรื่องเงินนะครับแต่ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องจะรีบใช้นี่ใช่ไหมฮะเงินมาแต่ผมก็พักไว้ตรงนั้นแหละนะครับ ผมแล้วก็เป็นโอกาสที่จะทำเป็นตัวอย่างด้วยถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ยังงงว่าอ้าวกำลังกำลังดำเนินการกำลังดำเนินการทำไมไม่บอกเลยว่าโอนแล้วจะได้รู้ว่าโอนสำเร็จหรือไม่ใช่ไหม ครับผมนั่นแหละ <laughs> จะจะสำเร็จหรือไม่ วันที่สิบสี่นะได้รับข้อความนี้วันที่สิบสี่มันก็จะบอกว่ามันก็บอกว่าวันที่สิบสี่ไงแต่ก็กำลังดำเนินงานอยู่ดำเนินการอยู่โอ้โหกว่าจะได้ข้อมูลมานะครับ ก็เช็คสถานะได้ถูกนั่นแหละสำเร็จนั่นแหละนะครับ ก็เหมือนเดิม บรรทัดเดิมนะครับ เดือนแรกนะเดือนที่หนึ่งนะครับไม่ใช่เตือนที่หนึ่งนะมีคลิปเก่าผมอ่านว่าเตือนที่หนึ่งเพราะสายตาไม่ดีนะครับแล้วก็มันก็ความหมายมันคือพูดแบบเล่าอะนะก็เป็นคำว่าเตือนอย่างเงี้ยนี่ฮะเป็นการเตือนหรือบอกนะเป็นเตือนครั้งที่หนึ่งนั่นแหละผมเลยบอกว่าเตือนครั้งที่หนึ่งแต่ถ้าอ่านจริงๆมันคือคำว่าเดือนเพราะเดือนที่รับเงินแต่ก็เตือนครั้งที่หนึ่ง แล้วผมอ่านผิดอ่ะอ่านผิดก็อ่านผิดแต่เวลาเล่าบางทีเราใช้คำว่าเตือนครั้งที่หนึ่งไง นะเป็นการรวดรวบรัดตัดคำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยผมเองผมอ่านผิดนั่นแหละเพราะเห็นเป็นคำว่าเตือนนะฮะไม่ใช่คำว่าเดือนแต่ด้วยเจตนาที่ผมเห็นว่ามันเป็นการเตือนก็เลยรัดและใช้คำว่า บอกนั่นแหละบอกกล่าวบอกเตือนเป็นครั้งที่หนึ่ง นะครับครั้งที่หนึ่งว่า โอนเงินไม่สำเร็จนะครับตอนนี้ปัจจุบันนี่เปลี่ยนเป็นคำว่าโอนไม่สำเร็จแทนเห็นไหม ก็ถึงรู้ว่าอ้าววันนี้วัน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 ที่สิบเจ็ดแล้วนี่นา วันที่สิบหก สิบหกหรือเปล่าจำไม่ได้นะว่ามันบอกตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ซึ่ง ผมเช็ควันที่สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ดวันนี้เลยนะครับถึงได้ออกมา เป็นสองบรรทัด นะครับ นี่เลยถ้าวันที่สิบเจ็ดคือวันนี้ จึงมีข้อความที่แจ้งออกมาเป็น เดือนที่หนึ่งเตือนครั้งที่ ที่สองนั่นแหละนะครับเตือนครั้งที่สอง คือมันไม่มีเตือนหนึ่งเตือนสองให้เห็นก่อนไงไม่มีเตือนสองให้เห็นก่อนไงเราเลยอ่านเป็นเตือนหนึ่งนะฮะเออแต่อันเนี้ยคราวเนี้ยเตือนเตือนครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองวันที่ยี่สิบสองไง นะครับ ในวันที่ยี่สิบสองอีกไม่กี่วันเนี่ย เพราะ กำลังดำเนินการนั่นแหละ กำลังดำเนินการความหมายเขาว่ากำลังดำเนินการตอนนี้เข้าใจเข้าใจชัดเจนแล้วล่ะว่ามันกำลังจะโอนให้นะครับ คือมันบอกว่าวันที่ยี่สิบสอง กำลังจะโอนให้นะฮะพอวันที่ยี่สิบสองปุ๊บมันอาจจะไม่โอนก็ได้นะตังอาจจะไม่มาก็ได้เพราะมันอาจจะมา วันที่ยี่สิบสามก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวมันจะบอกเองอีกนะคือไม่แน่มันอาจจะ บอกใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นแหละเป็น เป็นเตือนครั้งที่สามเป็นบรรทัดบรรทัดล่างนี่ไงบรรทัดบรรทัดที่สามนี่ไง แล้วมันก็จะบอกอีกว่าครั้งที่สามวันที่ยี่สิบสอง ทำไมถึงวันที่ยี่สิบสองล่ะมันดันเตือนตอนดึกนี่ฮะมันกำลังโอนสำเร็จตอนดึกแล้วมันก็เขียนไอ้ข้างหลังนี้ด้วยนะว่าสำเร็จแล้วอย่างเงี้ยโอนสำเร็จแล้วอืมเรารอสตางค์มันตั้งแต่เช้าแต่บ่ายแต่มันยังไม่มานะครับ สถานะกำลังดำเนินการอืมแล้วเราต้องมาเช็ควันไหนฮะมาเช็ควันที่ยี่สิบสาม แล้วมันก็จะบอกตรงเนี้ยครั้งที่สาม วันที่ยี่สิบสามเอ้ยมันก็จะบอกวันที่ยี่สิบสองแต่ณวันนั้นเนี่ยณวันนั้นมัน วันที่ได้ตังค์อ่ะมันเป็นวันที่ยี่สิบสามเข้าใจไหม มันอาจจะโอนกันหลังกันดึกๆหรือเปล่าสามสี่ทุ่มหรือเปล่าโอเคอันนี้ไม่รู้ ช่างมันเถอะนะฮะเอาเป็นว่ามันกำลังดำเนินการก็คือยังไงสตางค์กำลังเข้าแต่มันอาจจะไม่ไม่ได้เข้าณวันนั้นก็ตามบางคนก็ใจร้อนก็กดเอากดเอาเช็คเอาเช็คเอาอยู่นั่นแหละ นะครับมันไม่เข้านะครับมันเข้าช้านะฮะคือพูดง่ายๆคือมันมาสายอ่ะมันไม่รู้จักมาตามเวลาไหนบอกว่าวันที่ยี่สิบสองจะมาไง วันที่ยี่สิบสองกำลังดำเนินการไงดำเนินการแล้วทำไม มันไม่สำเร็จสักทีนะครับมันเครื่องมันช้าทำงานช้า นะครับเอาเป็นว่าเมื่อกี้ผมต่อตรงที่ ให้ พร้อมเพย์นะครับพร้อมเพย์ผูกกับเลข เลขอ่าเลขโทรศัพท์นะเป็นเบอร์เป็นหมายเลขโทรศัพท์เบอร์อื่นนะครับผมก็เลยบอกว่าเออนั่นแหละก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยนั่นแหละเอายังเอาให้มันเป็นผูก เป็นหมายเลขบัตรประชาชนนี่แหละจะจะได้จบๆไปนะฮะไอ้เรื่องเก่าๆไอ้ไอ้ไอ้มันอาจจะอยู่บัญชีไหนนี่ผมขี้เกียจคิดละนะขี้เกียจตามหรือความ อ่าอดีตละเอาเป็นว่าให้มันเสร็จๆถูกต้องของธนาคารนี้ก่อนเลยก็แล้วกันให้ผูกให้มันเรียบร้อยนะให้มันผูกเรียบร้อยเลยสักหนึ่งธนาคารน่ะนะก็คือผมก็ตั้งใจเอา ใช้ผูกให้กับธนาคารกรุงไทยไปเลยกับผูกกับกรุงไทยไปนะครับเพราะว่าของกรุงเทพเนี่ยมันเป็นเบอร์โทรศัพท์ไง นะครับไม่อยากจะไปยุ่งกับมันใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์ซึ่งของกรุงไทย อืมจริงๆจะใช้ธนาคารกสิกรก็ได้นะเข้าไปที่ธนาคารกสิกรแล้วก็ผูกกับ เลขที่บัตรประชาชนก็จบแล้วนะครับ แต่ว่า อยากมีปัญหากับกรุงกรุงไทยไงนะครับ ให้ให้กรุงไทยนี่แหละเพราะว่าสาเหตุหนึ่งที่เราควรใช้กรุงไทยเลยเพราะว่า กรุงไทย เรียกว่าไงดี เออมันเหมือนสายตรงอะสายตรงสายตรงรัฐบาลอะมันทำงานอะไรมันจะได้ประสานงานกันง่ายไงอย่างเช่นบัตรสวัสดิการของรัฐหรืออะไรต่างๆนานาเงี้ย ก็ต้องลงทะเบียนที่ที่ไหนฮะกรุงไทยไง ใช่ไหมแอปบางอย่างก็กรุงไทยไง จะเป็นช็อปเที่ยวไทยกิน นะเที่ยวทั่วโลกเอ้ยไม่ใช่กินทั่วไทยหรือไอ้ได้ตังฟรีผมก็ไม่ไม่ไม่เอานะตังฟรีของเที่ยวทั่วไทยอะไรอย่างเงี้ยนะ นะตังฟรีไว้แจกให้เที่ยวอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้เอาแต่เวลาเอาขึ้นมาหรือ ทำธุรกรรมอะไรตรงเนี้ยก็แอปของกรุงกรุงกรุงไทยนั่นแหละเห็นไหม นั่นแหละสรุปคือกรุงไทยมีมีเส้นนะกับระบบ ราชการระบบของรัฐพูดอย่างนี้ดีกว่าเอาสั้นๆง่ายๆพอเข้าใจอย่างนี้นะดังนั้นการทำธุรกรรมอะไรก็ตามเนี่ย คุณเอาของ กรุงไทยนี่แหละนะ ที่สัญลักษณ์เป็นเป็นหงส์เป็นนกนี่แหละนะครับ แล้วมันจะได้ลื่นๆนะสบายๆโอนได้ง่ายอะไรมันรวดเร็วขึ้นนะครับนะ พอเข้าใจประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็ตามคลิปแรกนั่นแหละก็โอนสำเร็จเอ้ยไม่ใช่โอนสำเร็จ <laughs> ก็ ก็ผูกสำเร็จนะครับก็ให้ผมเซ็น นะฮะเซ็นอยู่สองจุดแค่นั้นเองนะครับคือยื่น ยื่นบัตรประชาชนให้เขาเขาเอาบัตรประชาชนไปถ่ายเอกสารนะครับเป็นสำเนา แล้วก็ให้เรา เซ็นนะฮะสองฉบับฉบับแรกก็คือเขาจะไปเขียนเองนั่นแหละว่า เราขอผูกพร้อมเพย์ ติ๊กติ๊กถูกอะไรของเขาเองนั่นแหละแล้วเขาก็จะเขียนชื่อเราลงไปเองนั่นแหละเพื่อความรวดเร็วนะครับ นะฮะ เขียนชื่อเราเขียนเบอร์ อ่าอะไรของเขานั่นแหละนะไม่ให้เรามาเสียเวลามากรอกข้อมูลให้ช้าให้เสียเวลาหรอก นะครับเขาก็จะเขียนเขียนเอง ก็เรียบร้อยดีแล้วก็ผมก็ได้รับ message นะครับตอนที่ ทำ ตอนที่ พนักงานนะครับเอาไปเข้าคอมพิวเตอร์นะฮะปุ๊บแป๊บหนึ่งปุ๊บเสียงก็ดิดขึ้นมาที่ message ในมือถือผมเลยและ เอส เอ็ม เอส ในมือถือผมก็จบนะผมก็บอกโอ้ได้รับแล้วครับเนี่ยมันก็บอกว่าพร้อมเพย์ผูกกับเบอร์ นี้แล้วนะเงี้ยเบอร์นี้นะฮะมันก็บอกตัวเลขสี่ตัวหลังมาก็คือเป็นตัวเลขของหมายเลขของบัตรประชาชนแสดงว่าชัวร์แล้วชัวร์แล้วนะครับ เพราะเขาถามด้วยว่าขอขอเลข ขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยค่ะเราก็งงว่าเอาเบอร์โทรศัพท์ไปทำไมอ๋อเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส ให้เรานะครับนะฮะแค่นี้เองเขาถามแค่ ถามแค่ ขอเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ เพื่อส่ง เอส เอ็ม เอส นะฮะครั้งแรกผมก็ยังงงว่าผมไม่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์นะครับอะไรเงี้ยครั้งแรกผมก็ยังสวนไปอยู่นะฮะอย่างนั้นแล้วก็บอกอ๋ออ๋อเออโอเค เข้าใจละพอเข้าใจละ นะฮะพอดีคิดช้าไงคิดช้า โอเคขอบคุณมากครับ